รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกครั้งที่มีข่าวการวางระเบิด ผมนึกสงสัยว่าจิตใจของมือวางระเบิดเขาทำด้วยอะไร ถึงกล้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์เพียงเพราะค่าจ้าง ค่าจ้างมากแค่ไหนถึงจะคุ้มกับการทำร้ายผู้คน ถ้ามีคนจ้างคุณ ให้ค่าจ้างมากเท่าที่คุณต้องการ คุณจะทำไหม คุณจะยอมรับผลที่จะตามมาได้ไหม ยอมรับกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหนีพ้นได้หรือเปล่า
พี่แจ็ค พี่แจ็คจริงด้วย จำผมได้เปล่าฮะเก๋าไง
เฮ้ยฮะเก๋าโอ้โห ไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างวะ
10 กว่าปีได้อะพี่ ไปไงมาไงครับ เออ ทำไมขาพี่มันเป๋วะ
เอาก็เลยมาหาหมอนี่ไงเผอิญว่า เอามอเตอร์ไซค์ล้มก็เลยเป๋นิดๆอ่ะ
ช่างมันพี่ ไม่ได้เจอนาน ซิลฟี่สักรูปสองรูป หนึ่งสอง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คือ พี่ไม่ชอบถ่ายรูปว่ะ
กลัวอะไรพี่รูปเดียวก็ได้ หนึ่งสอง
อ่า ก็ถ้าพี่เนี่ยถ่ายรูปกับคุณฮักเก๋าสุดหล่อสุดเท่ พี่ก็ขี้เหร่ดิวะ
มันก็มีเหตุผลนะ ตามใจแล้วกัน แล้วผมจะติดต่อพี่ยังไงอะ เอาไว้แบบออกเป็นนัดคุยนั่งกันยาวๆเลยชิวๆอย่างเงี้ย พี่มีเบอร์ไหม
พี่ไม่เคยมีโทรศัพท์ว่ะ
ตลกคนบ้าเลยไม่มีโทรศัพท์ ถ้างั้นพี่จดเบอร์ผมไป โทรมาด้วยนะพี่
เออเออเฮ้ย ไม่เจอกันนานดีใจที่เจอเว้ย
ดีใจพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวไปละ
โชคดีพี่เดินดีๆตรงๆนะ
ใครเหรอเก๋า
รุ่นพี่สีปึก
อ๋อ
<sighs>
เติมหาอะไรกินนะ
แก้ว ผมคิดว่าในถุงนี้มีระเบิดครับ
ทางโรงพยาบาลไม่น่าจะมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครนะ นี่มันถึงขั้นต้องวางระเบิดกันเลยเหรอ
วางระเบิดในโรงพยาบาล เกินไปอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ ถึงโกรธแค้นกันแค่ไหนเนี่ยผมว่ามันเกินไปมากนะครับ
จริง
แต่ถ้าเรามองในมุมบวกเนี่ย มันก็มีข้อดีนะพี่
ข้อดีอะไรคะเก๋าวางระเบิดโรงพยาบาลเนี่ยนะ
อ้าวพอมันตุ้มขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะได้ถึงมือหมอเร็วขึ้นไง
โอ้ย
เก๋า ใช่ไหมเนี่ย
นี่มาแล้วครับ สดๆร้อนๆเลยจากกล้องวงจรปิด เปิดดูเลย
ฮัลโหล นั่นใครครับ
เดี๋ยว
ฮัลโหลฮะเก๋านี่พี่แจ็คเอง คือ พี่ได้ยินมาว่าที่โรงพยาบาลโดนวางระเบิดเหรอ
ใช่พี่โชคดีนะมีคนมาเจอก่อนไม่งั้นเละทั้งโรงพยาบาล
ตอนแรกพี่เองก็ตกใจเหมือนกันว่ะ แต่ว่าเองปลอดภัยก็ดีละ วันนี้ว่างป่ะวะออกมาเจอกันหน่อยดิ
ได้พี่ ทางนั้นแป๊บนึงนะ
ได้ละ
บอสครับวันนี้ขอลากิจครึ่งวันได้เปล่า
ลากิจครึ่งวันแต่อย่าหายไปทั้งวันนะ
ขอบคุณครับ
เอ้ายังไม่ได้อนุญาตเลย
นี่ไง นี่ ผู้ชายใส่หมวกคนนี้
โอ้โหนี่เข้าใจเลือกเวลามากเลยตอนที่คนกำลังพลุกพล่านอยู่เลยอ่ะ
นี่แต่มุมเนี้ยเห็นชัดที่สุดแล้ว นี่ไง เดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็แวะเข้ามานั่งในร้านด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ฮักเก๋านี่ เหมือนรู้จักกันเลยอะ
น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะมีเซลฟี่กันด้วยอ่ะ
นี่แองจี้จำได้แล้วถ้าเก๋าบอกว่าเป็นรุ่นพี่ซีปึกอะ
ไม่เห็นหน้าชัดไหม
ไม่ชัดอะแองจี้เห็นแวบๆอะ
ถ้ารู้จักแล้วก็ดูเหมือนสนิทกับฮะเก๋าขนาดเนี้ย ตำรวจอาจจะสงสัยก็ได้นะว่าฮะเก๋าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
เดี๋ยว หรือว่า ฮักเก๋าสมรู้ร่วมคิด เพราะว่า
ตอนที่จะเปิดคลิปฮักเก๋าขอลากิจครึ่งวัน
ใช่ กลัวว่าเราจะซักไซก็เลยหนี
ถ้าหนีก็แปลว่าจะไม่กลับมาแล้ว
ฮักเก๋า
เออ
โทษทีพี่ ผมแวะซื้อน้ำให้พี่เลยช้า
โหยขอบใจเว้ย
พี่เย็นๆเลยครับ
เฮ้ย แต่ที่พี่ชวนเองออกมาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะกินนะเว้ยพี่เป็นห่วงเอง
โอ้ยขอบคุณนะพี่ พี่ฝากผมหนึ่ง ฮัลโหลครับบอส
ฮะเก๋า กลับมาที่ร้านด่วนเลยนะฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ผมลากิจแล้วนะ ลาครึ่งวันไง และนี่ก็ออกมาแค่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้น ฉันจะคิดว่านายคิดจะหนี
งงไปหมดแล้วเนี่ยหนีอะไรครับ บอสฟังปากฮะเก่าดีๆนะ ลากิจ ลากิจไม่ได้หนี
ฉันบอกให้กลับมาไม่อย่างนั้นนะฉันช่วยนายไม่ได้นะเก๋า
ฮัลโหลครับ อะไรวะ
เออไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเว้ย ที่พี่ชวนออกมาเพราะว่าอยากจะเห็นว่าเองปลอดภัยหรือเปล่า เออ ว่าแต่พี่ได้ยินมาว่าไอ้พวกซิมโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันมีทั้งแบบเติมเงินกับรายเดือนใช่ป่าวะ แล้วไอ้พวกรายเดือนนี่มันเป็นยังไงวะโปรโมชั่นมันแพงมากไหม
พี่เรื่องแพงไม่ต้องไปสนเลยมันอยู่ที่เราเลือกโปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวผมนะจะซื้อในบัญชีผมและหักจ่ายเองเลย พี่ได้ไม่สิ้นเปลือง ผมดูแลเอง
เฮ้ยโอ้ย ขอบใจนะเว้ยน้องแต่ว่า มันเยอะแล้วว่ะพี่เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจพี่แจ็คเทียบไม่ได้เลยกับที่พี่เคยช่วยผมอะ
ถ้างั้นก็ใช่มาแล้วล่ะ แจ็คเต๋ มือวางระเบิดดาวรุ่งในวงการ
ผมรู้นะเว้ย ว่าพี่แม่งเป็นคนวางระเบิด